สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทย 5 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ สำหรับเนื้อหาในบทเรียนนี้นะคะ ก็คือเรื่องคำทับศัพท์และคำศัพท์บัญญัติค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทราบที่มาที่ไปของคำทับศัพท์และคำศัพท์บัญญัติกันก่อนนะคะ เนื่องจากว่าประเทศไทยนะคะ มีการติดต่อกับประเทศต่างๆ มาเป็นเวลาช้านานนะคะ ก็จะส่งผลให้เรามีภาษาอื่นๆ เข้ามาใช้ในภาษาไทยด้วยนะคะ ดังที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ในบทเรียนที่ชื่อว่าภาษาต่างประเทศในภาษาไทย ทีนี้นะคะในการที่เราจะนำภาษาอื่นๆเข้ามาเนี่ย มันจะไม่สามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเขาก็จะต้องมีการผูกคำศัพท์ใหม่ๆขึ้นมาก่อน โดยคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นคณะกรรมการที่แต่ละท่านนะคะจะเป็นผู้รู้แล้วก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะ จากสถาบันการศึกษาต่างๆนะคะ แล้วก็จากมหาวิทยาลัยต่างๆ ซึ่งท่านนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษา ท่านจะมีหน้าที่ในการคิดค้นคำศัพท์ใหม่ๆนั้นขึ้นมานะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประกาศใช้ ถ้าเกิดว่าประกาศใช้แล้วคนในประเทศนะคะ ก็คือคนไทยเนี่ยยอมรับแล้วก็ใช้ภาษานั้นนะคะใช้คำนั้นนะคะ คำนั้นเนี่ยก็จะถูกบรรจุลงในพจนานุกรมนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคำนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าไม่มีคนใช้หรือว่าคนไม่นิยมนะคะ คำนั้นเนี่ยมันก็จะถูกยกเลิกหรือว่ามันก็จะหายไป นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ สำหรับตัวอย่างนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นกระแสที่โด่งดังเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็คืออยู่ในเพจ Facebook นะคะของแม่ประนอม แม่ประนอมเนี่ยได้ลงคอนเทนต์นะคะ เป็นรูปภาพ แล้วก็ได้เขียนคำไว้ในรูปนะคะ คำหนึ่งคือคำว่าแซบก็คือซอโซ่สระแอบอใบไม้แล้วก็ไม้เอก นะคะ ทีนี้เนี่ยก็มีลูกเพจนะคะมาคอมเมนต์ว่า คำว่าแซบเนี่ย ไม่มีไม้เอกนะคะ ก็คือแซบเนี่ยต้องเขียนด้วยซอโซ่สระแอบอใบไม้ นะคะ แม่ประนอมก็เลยมาคอมเมนต์ตอบนะคะ บอกว่าแม่อยากให้หนูได้รู้จักกับสองสิ่งนี้นะจ๊ะ 1. พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 และ 2 คือวิตามิน B แต่ว่าวิตามิน B ไม่เกี่ยวนะคะ เราจะตัดออกนะ ทีนี้เนี่ยถามว่าอ้าวแล้วอันไหนมันถูกล่ะ แต่ของแม่ประนอมเนี่ยเขามีแบบว่าอ้างอิงด้วยนะ เขามีแบบว่ารูปนะคะ เป็นหลักฐานว่าแซบเนี่ยเขาเขียนถูกแล้ว ถามว่าใครผิดใครถูก ไม่มีใครผิดใครถูกนะคะ เพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยแซบที่บอกว่าไม่มีไม้เอกเนี่ย เป็นคำศัพท์ที่เคยใช้จริง ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยพจนานุกรมเนี่ยเขาได้บัญญัติคำว่าแซบนะคะ ก็คือเขียนด้วยซอโซ่สระแอบอใบไม้จริงๆ แบบไม่มีไม้เอกนะคะ แต่ต่อมาเนื่องจากว่าภาษาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกวันใช่ไหมคะ อันที่หนึ่งเนี่ยที่ไม่มีไม้เอกเนี่ยเวลาออกเสียงนะคะ มันจะออกเสียงว่าแซบ แซบ ซึ่ง มันเขาเรียกว่า มันไม่ตรงกับเสียงที่เราพูดว่าแซบใช่ไหมแต่มันเขียนว่าแซบอ่ะเขาก็เลยมีการบัญญัติขึ้นมาใหม่นะคะ บอกว่าให้สะกดด้วยซอโซ่สระแอบอใบไม้ แล้วเติมไม้เอกลงไป มันจะได้ออกเสียงว่าแซบ แบบถูกต้อง ก็คือเขียนถูกแล้วก็อ่านถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งสองคนนะคะ ทั้งแม่ประนอมแล้วก็ลูกเพจเนี่ยก็เขียนคำศัพท์ถูกแล้ว เพียงแต่ว่า ของลูกเพจเนี่ยคือ เขาอาจจะไม่ได้รับการอัปเดต เพราะว่าทุกวันนี้คำศัพท์มันเปลี่ยนไป นะคะ ส่วนของแม่ประนอมเนี่ยเขาก็ใช้ถูกต้องตามที่เขาอ้างอิงก็คืออ้างอิงตามพจนานุกรมนั่นแหละนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะก็คือคำทับศัพท์ค่ะ คำทับศัพท์นะคะหมายถึง การเขียนคำในภาษาหนึ่งให้กลายเป็นภาษาไทยนะคะ ด้วยตัวอักษรไทยและก็ตามอักขระวิธีแบบภาษาไทยนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การใช้คำทับศัพท์เนี่ยเราควรที่จะใช้ก็ต่อเมื่อเราไม่สามารถหาคำภาษาไทย หรือว่าคำภาษาบาลี ภาษาสันสกฤตที่มันมีไว้อยู่แล้วนะคะ เอามาแทนคำคำนั้นได้ นะคะ หาคำไหนไม่ได้ละ เราถึงจะใช้คำทับศัพท์เป็นวิธีการสุดท้ายนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูหลักการทับศัพท์ค่ะ หลักการทับศัพท์ในข้อที่1นะคะบอกว่าการทับศัพท์นะคะจะถอดอักษรในภาษาเดิมนะคะแล้วก็นำมาเขียนใหม่ในรูปแบบของภาษาไทยที่สะดวกคำว่าสะดวกนะคะหมายถึงอ่านสะดวกก็คืออ่านได้ง่ายแล้วก็เขียนสะดวกก็คือเขียนสะกดคำแบบง่ายๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นคำที่อ่านยากเขียนยากเนี่ยคำนั้นก็จะไม่ได้รับการยอมรับนะคะจากผู้ใช้และในที่สุดเนี่ยก็จะโดนยกเลิกนะคะมาดูตัวอย่างนะคะคำนี้นะคะ C H O L E S T E R O L นะคะคำนี้ภาษาไทยอ่านออกเสียงว่า cholesterol นะคะคอควายออ่างสระเอลอลิงสอเสือทอทหารสระเออรอเรือสระอแล้วก็ลอลิงสะกดนะคะถ้าเราสังเกตนะคะจะเห็นว่าคำแรกนะคะพยางค์แรกเนี่ย cho ปกติแล้วเราเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ch เนี่ยมันจะออกเสียงเป็นชอช้างใช่ไหมแต่ว่าคำนี้ไม่ได้อ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่าชอนะคะก็คืออ่านเสียงว่าคอนั่นแหละแต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีการออกเสียงตัว h ด้วยก็คือเขาจะควบกล้ำตัว c แล้วก็ตัว h นะคะแต่เนื่องจากว่าภาษาไทยเนี่ยเราไม่มีควบกล้ำตัว h คือตัว h ในภาษาไทยเนี่ยมันเท่ากับฮอนกฮูกใช่ไหมแต่ว่าในภาษาไทยนะคะมันจะมีควบกล้ำแค่รอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยก็จะไม่ถนัดออกเสียงตัว h นะคะทำให้ผู้ที่เป็นคณะกรรมการคิดคำศัพท์เนี่ยท่านก็เลยตัดตัว h นะคะออกไปให้เหลือเพียงแค่ตัว c เวลาออกเสียงนะคะก็ไม่ต้องออก ch แต่ออกเสียงเป็นตัว c ตัวเดียวก็คือเป็นคอควายตัวเดียวนั่นเองนะคะคำนี้เนี่ยก็เลยออกเสียงเป็น cholesterol นั่นเองค่ะต่อมาคำที่2นะคะ form นะคะออกเสียงว่า form นะคะ form form อันนี้เนี่ยไม่ใช่ form ที่แปลว่าเขาเรียกว่าคะจากอะไรเงี้ยนะคะไม่ใช่นะคะอันนั้นตัว R จะอยู่ก่อนตัว O นะคะสำหรับคำนี้นะคะ form พยัญชนะตัว R นะคะไม่ออกเสียงในภาษาไทยก็คือเราจะไม่ออกเสียงแบบควบกล้ำนะคะถ้า from เนี่ยใช่ก็คือคำว่า from ที่แปลว่าจากอย่างเช่น from me อะไรเงี้ยอันนั้นน่ะมันออกเสียงรอเรือแต่ว่า form อันนี้นะคะเขาไม่ออกเสียงตัว r ทำให้เมื่อเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยนะคะ ตรงที่มันเป็นตัว R เนี่ยหรือว่ารอเรือนะคะเขาก็มีการใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะทัณฑฆาตหรือว่าที่เราเรียกว่าการันนะคะกำกับไว้ก็คือให้ทัณฑฆาตนะคะการันรอเรือก็คือ ให้ทัณฑฆาตเนี่ยมันฆ่ารอเรือทิ้งคำว่าฆ่าเนี่ยก็คือเรานะคะไม่ต้องออกเสียงรอเรือคำนี้ก็ให้ออกเสียงแค่ฟอร์มเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะหลักการทับศัพท์ในข้อที่2นะคะบอกว่าคำทับศัพท์ที่มีการใช้กันมาเป็นเวลานานนะคะแล้วก็มีปรากฏอยู่ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานแล้วนะคะก็ให้ใช้คำคำนั้นต่อไปนะคะยกตัวอย่างนะคะเช่น GAS นะคะคำนี้เนี่ยออกเสียงว่า gas นะคะแต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีเราออกเสียงว่า gas ถูกไหมแต่ว่าถ้าคนไทยนะคะนิยมออกเสียงว่า gas ก็ให้ออกเสียงว่าแก๊สต่อไปนะคะแล้วก็สะกดด้วยกอไก่สระแอสอเสือแล้วก็ตามด้วย ไม้ตรีนะคะแบบนี้ต่อไป หรืออีกหนึ่งคำนะคะ C H O C O L A T E ช็อกโกแลตนะคะคำนี้ภาษาไทยใช้คำว่าช็อกโกแลต ในเมื่อใช้กันมาเป็นเวลานานก็คือเรียกว่าช็อกโกแลตอยู่แล้วนะคะเราก็อนุญาตให้ใช้คำว่าช็อกโกแลตต่อไปนะคะสะกดก็สะกดแบบเดิมนะคะก็คือชอช้างสระอกอไก่นะคะตามด้วยไม้ไต่คูแล้วก็กอไก่สระโอลอลิงสระแอและต่อเต่าสะกดนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่3นะคะบอกว่า คำวิสามัญนามนะคะที่ใช้กันมานานแล้วอาจใช้ต่อไปตามเดิมจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง คำว่าคำวิสามัญนามนะคะหมายถึงคำนามคำนามก็คือชื่อคนสัตว์สิ่งของใช่ไหม วิสามัญนามนะคะจะเป็นชื่อเฉพาะอย่างเช่นชื่อคนชื่อสถานที่ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบณเดชน์อย่างเงี้ยอันนี้เป็นชื่อเฉพาะนะคะอย่างเช่นสถานที่ แคลิฟอร์เนีย ปารีส ฮอกไกโด อันเนี้ยเป็นชื่อเฉพาะซึ่งเราเคยใช้แบบไหนนะคะเขาก็อนุญาตให้ใช้แบบเดิมนะจนกว่าจะมีการเปลี่ยน นะคะยกตัวอย่างนะคะ VICTORIA นะคะคำนี้ภาษาอังกฤษออกเสียงนะคะว่า Victoria Victoria นะคะ ก็คือ Victoria เป็น4พยางค์แต่ว่าภาษาไทยนะคะคนไทยเราออกเสียงว่า Victoria วิกตอเรีย วอแหวนสระอิกอไก่ ตอเต่าสระอ รอเรือสระเอีย ไม่ใช่เป็นริอาเหมือนภาษาอังกฤษ เขาก็อนุญาตให้เราใช้คำว่าวิกตอเรียต่อไปเช่นเดิมนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นวิกตอเรียนะ ต่อมานะคะอีกหนึ่งคำ Louis คำนี้ภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่า Louis Louis ถ้าเป็นฝรั่งเศสออกว่า Louis นะคะ Louis Louis ซึ่งภาษาไทยเนี่ย เราไม่ออกเสียงว่า Louis นะคะ เราออกเสียงว่าหลุย หลุย แล้วก็สอเสือเนี่ยใส่ทัณฑฆาตก็คือฆ่าสอเสือทิ้ง ไม่ออกเสียงสอเสือ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษออกเสียงว่า Louis แล้วมีเสียงตัว S ภาษาไทยไม่มีนะคะ ภาษาไทยออกเสียงว่าหลุย ก็คือสะกดด้วยหอหีบนะคะ หอนำนะ หอลออุยอนะคะสอเสือแล้วก็ทัณฑฆาตนะคะ ก็คืออนุญาตให้อ่านแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าหนูไปต่างประเทศเนี่ย หนูก็อาจจะต้องอ่านว่าลูอิสนะคะ และหลักการทับศัพท์นะคะ ในข้อสุดท้ายบอกว่าคำศัพท์วิชาการนะคะที่เป็นวงการเฉพาะกลุ่มนะคะ ไม่ใช่คำศัพท์ทั่วไปเนี่ย อาจจะมีการเพิ่มเติมหลักเกณฑ์นะคะ ในการสร้างคำทับศัพท์ขึ้นมาตามความจำเป็นนะคะ อย่างเช่นคำศัพท์ทางวงการแพทย์ ชื่อยา ชื่อสารเคมีต่างๆ ที่ปกติก็จะรู้กันแค่ในวงการแพทย์ใช่ไหมคะ เราไม่ได้อยู่ในวงการแพทย์เราก็จะไม่รู้จัก แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันมีความจำเป็นนะคะ หรือว่ามันมีการใช้อย่างแพร่หลายเนี่ย เขาก็อาจจะมีการสร้างคำทับศัพท์ขึ้นมาเพื่อใช้เช่นเดียวกันนะคะ